พี่ไปโดนตัวไหนมาครับเนี่ย ไปโดนตัวไหนมาแล้วครับพี่
เมื่อไหร่มะปางกับพี่ภูผาจะมาสักทีเนี่ย
ใจเย็นๆดิครับ
ข้าวก็ยังไม่ได้กิน หิวก็หิว
ใจเย็นๆครับ
นี่ฉันตื่นมาแต่งหน้าตั้ง7 โมง ป่านนี้ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
ไม่รู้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 
มาแล้วค่ะ ขอโทษทีค่ะพอดีแต่งหน้าแต่งตัวนานไปหน่อยค่ะคุณพี่
กว่าจะเจอกันได้ รอจนผมสั้นหมดแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน
อันนี้ prop นะคะนี่ของคุณมะปรางค่ะ
Thank you ค่ะขอบคุณนะคะ
อันนี้ของคุณมินตราค่ะ แล้วก็อันนี้ของคุณภูผาค่ะ ของคุณกวินค่ะ
โอ้
เป็นเลยครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อวินวินนะครับ รับบทเป็นกวินครับหรือเรียกอย่างว่าแก้วินครับ
สวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งค่ะรับบทเป็นปริกค่ะ
สวัสดีค่ะ เตาตี้ค่ะ รับบทเป็นมินตราค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ การข่าวรับบทเป็นมะปรางค่ะ
สวัสดีครับ ผมเฟนครับ รับบทเป็นภูผาครับ
เย้
ครับก็พวกเรานักแสดงจากซิทคอมเรื่อง
กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเทปพิเศษนะคะ เทปพิเศษในเรื่องวันปีใหม่ค่ะ เย้
ปีใหม่นี้ทุกคนจะทำอะไรกันบ้างคะ เริ่มจากวินวิน
ไปเที่ยวทะเลครับ
ว้าว
ต่อเลยต่อเลย
ค่ะส่วนน้ำหนึ่งนะคะ ก็อยู่บ้านกินเลี้ยงที่บ้านไม่มีไปไหนนะคะปีนี้
ส่วนของเตาตี้นะคะ ก็ไปต่างจังหวัดค่ะ ไปปาร์ตี้กับญาติพี่น้องนะคะ
เย้
ส่วนผมก็ปีนี้อยู่บ้านครับ ไม่งั้นก็มีซ้อมเต้นข้ามปีครับ
อ๋อเอาไปข้ามปีไปเลย เก่งที่สุด
ของหนูนะคะ <laughs> ก็กินหมูกระทะข้ามปีไปเลยสิคะ แล้วก็ไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
เย้
อ่ะพอพูดถึงปีใหม่เนี้ยเนี้ย
เหนียวเหนียว
แล้วเนี่ย ก็อยากจะรู้ว่า ทุกๆปีเนี่ยภูมิใจปีไหนมากที่สุดเออ
อ่ะ
ปีก่อนครับ
นะ
พี่ก่อนทำอะไรมา
ปีก่อนอาชี
ปีก่อน
ทำอะไร
ก็คือกินเลี้ยงบ้านยายครับกับครอบครัว
เอ้ย
ต่อเลย
ของน้ำหนึ่งใช่ไหมคะ ก็รับใจปีที่แล้วค่ะ ก็คือสวดมนต์ข้ามปีค่ะธรรมะธรรมโม
สาธุ
ค่ะของหนูก็ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็สวดมนต์ข้ามปีเหมือนกันค่ะ
โอ้
สายธรรมะ
อันนี้ก็นอนเต็นท์ครับก่อกองไฟไปกับพวกรุ่นพี่เพื่อนครับ ก็สนุกครับ
เย้ แล้วพี่ตอตตี้เหรอคะทำอะไรมา
ส่วนของเตาตี้นะคะก็ภูมิใจปี ที่แล้วค่ะ เป็นไปทะเลแล้วก็ไปเช่ารีสอร์ทกับญาติพี่น้องค่ะปาร์ตี้กัน
เย้ ค่ะแล้วอยากถามทุกคนค่ะว่ารู้สึกยังไงที่ได้มาเล่นซิทคอมเรื่อง กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ค่ะ เริ่มจากพี่เฟรนแล้วกันค่ะ
ครับก็รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยก็สนุกมากครับ ก็ตลกกันดีพวกเรา enjoy กันมากทุกคนเลย ทุก chapter มีดีดกันทุกคน ไม่มีใครปกติเลย
เหมือน character หรือเปล่า
สนุกมากครับ
ของหนูนะคะ สนุกมากเลยค่ะทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังค่ะทุกคนคือแบบตลกมากเลยค่ะ <laughs> เป็นสีสันให้กองค่ะถ่ายทำง่ายดีค่ะเล่นเป็นของตัวเล่นเป็นตัวเองด้วยนะคะ มีความตลกค่ะ สนุกค่ะรับรอง
ส่วนของเตาตี้นะคะก็ character ในซิทคอมเนี่ยกับชีวิตจริงคือแบบคนละแบบกันเลยอ่ะ อันนี้คือเฮฮาแต่ว่าในซิทคอมคือต้องแบบยิงยิงสุขุมใช่ไหมเออ ก็แบบก็สนุกดีค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็เฮฮากันมากเลยค่ะ
และวินวินล่ะคะ
รู้สึกสนุกครับ แล้วก็ได้เป็นตัวของตัวเอง หล่อเท่ขี้แอคครับ
แอคแก
อ๋อแล้วพี่น้ำหนึ่งเหรอครับ
ก็รู้สึกสนุกดีค่ะ ถึงแม้ใน character อาจจะไม่ได้ตรงตัวจริงมากเท่าไหร่ แต่ก็รู้สึกสนุกมากๆเลยค่ะ ค่ะแล้วน้ำหนึ่งนะคะ ก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาร่วมสนุกในซิทคอมเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามซิทคอมเรื่อง
กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็น้ำหนึ่งก็ขออวยพรนะคะให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ส่วนเตาตี้นะคะ ก็ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกันมากๆค่ะ คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนานะคะ แล้วก็โควิดยังไม่หยุดนะคะ ยังไม่จบก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
อย่าประมาทอย่าประมาทแล้วพี่กันล่ะคะ
ของหนูนะคะ ก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีนะคะ อยากทำอะไรทำเลยค่ะ ก่อนที่เวลามันจะสายไปนะคะ
ใช่ พี่เป็น
ครับก็ขอให้ทุกคนครับดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยนะครับ พยายามคิดก่อนทำ
โอเค แล้ววินวินล่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ ขับรถไปไหนปลอดภัยมากๆเลยครับ แล้วก็อย่าลืมล้างมือด้วยครับ
ใช่ล้างมือโควิดยังไม่หายอย่าประมาทอย่าการ์ดตกกันนะคะทุกคนรักษาตัวเองกันดีๆนะคะ แล้วสามารถติดตามพวกเราที่ไหนบ้างเอ่ย
ก็สามารถติดตามซิทคอมของพวกเรานะคะ ได้ที่ช่องBAANBAANTVค่ะ PSI 73 แล้วก็ GMMz 73 ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากดู rerun นะคะ ก็ไปดู rerun กันได้ที่ช่อง YouTube Befriend Studio นะคะ
ค่ะและติดตามพวกเราได้ที่เพจ
The Friend ครับ แล้วก็ช่อง YouTube Befriend Studio นะครับ แล้วก็ IG befriend.studio ครับ
ค่ะก็อย่าลืมติดตามโปรเจกต์ปีหน้าของเรานะคะ ว่าพวกเราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดี
ปีใหม่ค่ะ ปีหน้าปีเสือนะ
ใช่เงียบเงียบเงียบ ยอมเป็นเสือที่เงียบเหงาดีกว่าเป็นหมาป่าที่เห่า
มา เริ่มมาเลย
อะไรนะ
พร้อมนะพี่เบนนะ
ไม่ทัน
พร้อมนะ หนึ่งสองสาม
นั่นไงว่าแล้ว
เอาใหม่นี่ไงยังไง
เรามาตั้งต้นชีวิตกันใหม่ เราผูกใจไว้ไมตรี
ประสานน้ำใจเราไม่ให้รักค้างตั้งต้นทุกทางอย่างดี มารักกันให้คงมันทวีร่วมกันรับปีใหม่เธอ สวัสดี
มาริว มาลี
ขอไทยจงแคล้วปวงภัย
Merry Christmas
ช่วยกัน รับปีใหม่ เถลิงฤทัยไว้มั่น สุขสีปีใหม่ไม้ สุขใจและ